สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านขอต้อนรับสู่ช่อง MATHS TERRY นะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นการวิเคราะห์ การคำนวณสูตรเลขดับ 4 สูตร ดับรางวัลเลขท้าย 2 ตัวหรือดับล่างนะครับ ที่ทางช่องนำมาคำนวณให้รับชมรับฟังในแต่ละงวด ตัวนี้จะเป็นการคำนวณของงวดวันที่ 1 มีนาคม พุทธศักราช 2564 นะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังนะครับ ทางช่องก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังใช้สติ ในการนำตัววิเคราะห์คำนวณต่างๆไปใช้นะครับ เพราะเป็นเพียงแนวทาง เป็นสื่อกลางเท่านั้น ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับ สนับสนุนเพียงสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 นะครับสำหรับรางวัลเลขท้าย 2 ตัวนะครับ ผลออก 39 นะครับ ส่วนรางวัลที่ 1 ผลออก 424 603 นะครับ เราก็จะมาคำนวณตามต่อนะครับสำหรับงวดวันที่ 1 มีนาคม 2564 ในงวดที่ผ่านมานะครับ 16 กุมภาพันธ์ 64 ทั้ง 4 สูตรก็ดับอยู่นะครับ ก็ไม่รอช้านะครับ เรามาดูสูตรที่ 1 กันเลยครับสำหรับสูตรที่ 1 นะครับ สูตรดับล่างสูตรที่ 1 โดยสูตรนี้จะใช้วิธีการบวกนะครับ เพื่อหาตัวดับในงวดถัดไป โดยจะนำผลรางวัลเลขท้าย 2 ตัวในงวดที่แล้วนะครับนำมาคำนวณ โดยใช้หลักหน่วยของผลรางวัลเลขท้าย 2 ตัวนะครับนำมาเติมด้านล่างหลักหน่วยแล้วนำมาเติมด้านหน้าหลัก 10 นะครับ ก็จะได้เป็นตัวบวกในแต่ละหลัก ก็จะเป็นวิธีการคำนวณในการหาตัวดับนะครับ ตอนนี้จะเป็นสถิติของปี 62 เอามาให้ดูเป็นแนวทางนะครับ ก็ลองนำไปประกอบกับงวดปัจจุบันนะครับ ตัวนี้เป็นของปี 62 และปี 63 นะครับ จากนั้นนะครับเราจะมาคำนวณของงวดวันที่ 1 มีนาคม 2564 เราก็จะนำผลรางวัลเลขท้าย 2 ตัวงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 64 นะครับ นั่นก็คือ 39 นะครับนำ39 มาตั้งโดยนำหลักหน่วยของ 39 ก็คือหมายเลข 9 นะครับนำมาเติมด้านล่างหลักหน่วยแล้วนำมาเติมด้านล่างหลัก 10 นะครับ ตามลูกศรชี้นะครับ จากนั้นเราก็จะนำตัวเลขแต่ละหลักบวกกันนะครับ ตอนนี้นะครับหลักหน่วยบวกกัน9บวก9เป็น 18 ตัด 1 ด้านหน้าทิ้งก็จะเหลือ 8 ด้านหลังนะครับ ก็เติม 8 ลงไปนะครับ จากนั้นนะครับ9บวก3นะครับ9บวก3เป็น 12 ตัด 1 ด้านหน้าทิ้งก็จะเหลือ 2 ด้านหลังนะครับ ก็จะได้ตามนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะนำผลลัพธ์ทั้ง2หลักบวกกันก็จะได้เป็น2บวก8 2บวก8เท่ากับ10ตัด1ด้านหน้าทิ้งก็จะเหลือ0ด้านหลังนะครับ เป็นตัวดับวันที่1มีนาคม 2564 ดับรางวัลเลขท้าย2ตัวหรือดับล่างทุกหลักนะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาเป็นแนวทางในการตัดระดับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยต่อไปนะครับ จากนั้นนะครับเรามาดูสูตรที่2นะครับ สูตรดับล่างสูตรที่2โดยสูตรนี้จะใช้วิธีการบวกเช่นกันนะครับ โดยนำผลรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดก่อนนำมาคำนวณแล้วบวกด้วยเลขคงที่นะครับ ก็คือเลข4ที่นำมาบวกในแต่ละงวดนะครับ ที่ทำหมวกสีแดงใส่ไว้นะครับ ก็จะเป็นวิธีการคำนวณตัวดับสูตรที่2นะครับ ตัวนี้จะเป็นสถิติของปี62นะครับ
นี่นะคะท่านผู้ชม ก็ได้แล้วประมาณนี้
ก็ลองนำไปประกอบกับงวดปัจจุบันในการวิเคราะห์ตัดตัวดับนะครับ ตัวนี้จะเป็นของปี63นะครับ ก็เดินดีมากกว่าหลุดนะครับ เรามาดูสถิติย้อนหลังของปี64นะครับ 17 มกราคม 64 คำนวณได้ดับ4ออก15ผ่านนะครับ 1 กุมภาพันธ์ 64คำนวณได้ดับ0ออก97ผ่านนะครับ 16 กุมภาพันธ์ 64 คำนวณได้ดับ0นะครับ ผลออก 39 นะครับ ผ่าน จากนั้นนะครับเราจะมาคำนวณของงวดวันที่ 1 มีนาคมนะครับ 2564 โดยนำ 39 นะครับ มาบวกกันแล้วบวกด้วยเลข 4 คงที่นะครับ ก็จะเป็น 3 บวก 9 นะครับ เท่ากับ 12 12 บวก 4 เท่ากับ 16 นะครับ ผลลัพธ์เท่ากับ 16 ตัด 1 ด้านหน้าทิ้ง ก็จะเหลือ 6 ด้านหลังเป็นตัวดับวันที่ 1 มีนาคมนะครับ 2564 นะครับ ดับ 6 นะครับ ต่อมาเรามาดูสูตรที่ 3 นะครับ สูตรดับล่างสูตรที่ 3 นะครับ โดยจะแตกต่างจากสูตรที่ 1 สูตรที่ 2 เพราะว่าใช้วิธีการลบนะครับ แล้วนำผลรางวัลเลขท้าย 2 ตัวในงวดก่อนนำมาคำนวณ โดยสลับหลักกันนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ 04 สลับกันเป็น 40 แล้วเติมเครื่องหมายลบใส่ตรงกลางนะครับ ก็จะมีการเติมเลข 1 คงที่เติมใส่หลัก 10 นะครับ ตามนี้นะครับนำมาเติมในแต่ละงวด ก็จะเป็นวิธีการคำนวณตัวดับสำหรับสูตรที่ 3 นะครับ ตัวนี้จะเป็นสถิติของปี 62 นะครับ ตอนนี้ปี 62 และปี 63 ก็ยังเดินดีมากกว่าหลุดนะครับ เรามาดูสถิติย้อนหลังของปี 64 นะครับ 17 มกราคม 64 คำนวณได้ดับ 8 ออก 1 5 ผ่านนะครับ 1 กุมภาพันธ์ 64 คำนวณได้ดับ 4 ออก 97 ผ่าน 16 กุมภาพันธ์ 64 คำนวณได้ดับ 8 นะครับ ผลออก 39 นะครับ ผ่าน จากนั้นนะครับเราจะมาคำนวณว่าวันที่ 1 มีนาคม 2564 โดยนำผล รางวัลเลขท้าย 2 ตัว 16 กุมภาพันธ์ 64 ก็คือ 39 นะครับ นำมาคำนวณโดยสลับหลักกันนะครับ เป็น 93 แล้วเติมเครื่องหมายลบใส่ตรงกลางแล้วเติมเลข 1 คงที่ใส่หน้าเลข 9 นะครับ ก็จะเป็น 19 ลบ 3 นะครับ 19 ลบ 3 เหลือ 16 นะครับ ผลลัพธ์เท่ากับ 16 ตัด 1 ด้านหน้าทิ้งนะครับ ก็จะเหลือ 6 ด้านหลังเป็นตัวดับนะครับ ก็จะไปชนกับ สูตรที่ 2 คำนวณได้ดับ 6 เช่นกันนะครับ สูตรที่ 3 คำนวณได้ดับ 6 นะครับ และสูตรที่ 4 สูตรสุดท้ายนะครับของงวดวันที่ 1 มีนาคม 2564 นะครับ โดยจะแตกต่างจากสูตรที่ 1 สูตรที่ 2 และสูตรที่ 3 เพราะว่าเราจะนำผลรางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2 นะครับ นับตามการถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านทางโทรทัศน์นะครับ ก็คือเขาประกาศครั้งที่เท่าไหร่แล้วก็นับตามที่เขาประกาศนะครับ ย้ำนะครับ ครั้งที่ 2 นะครับ แล้วนำหลักหน่วยของรางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2 บวกด้วยเลข 1 คงที่นะครับ ตามนี้ครับ ก็จะได้ตัวดับในงวดถัดไป ตัวนี้จะเป็นสถิติของปี 62 นะครับ ตัวนี้ 62 และ 63 นะครับ ก็เดินดีมากกว่าหลุดเช่นกันนะครับ นี้ปี 63 นะครับ เดินดีมากกว่าหลุดเช่นกันนะครับ มาดูสถิติย้อนหลังนะครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 63 คำนวณได้ดับ 6 ผลออก 40 ผ่าน 16 พฤศจิกายน 63 คำนวณได้ดับ 3 ออก 46 ผ่าน 1 ธันวาคม 63 คำนวณได้ดับ 6 ออก 84 ผ่าน 16 ธันวาคม 63 คำนวณได้ดับ 5 ออก 70 ผ่าน 30 ธันวาคม 63 คำนวณได้ดับ 8 ออก 19 ผ่าน 17 มกราคม 64 คำนวณได้ดับ 2 ออก 15 ผ่าน 1 ธันวาขอไปครับ 1 กุมภาพันธ์ 64 นะครับ คำนวณได้ดับ 7 ออก 97 หลุดนะครับ วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 64 นะครับคำนวณระดับ 2 ออก 39 นะครับ จากที่หลุดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ก็กลับมาเดินดีต่อสลับ 16 กุมภาพันธ์นะครับ ก็ ดับผ่านนะครับ ออก 39 จากนั้นนะครับเราจะมาคำนวณงวดวันที่ 1 มีนาคม 2564 นะครับ เราก็จะนำผลรางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2 ของงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 64 ก็คือ 817 นะครับ นำมาคำนวณโดยใช้หลักหน่วยของ 817 ก็คือเลข 7 บวกด้วยเลข 1 คงที่นะครับ ก็จะได้เป็น 7 บวก 1 เท่ากับ 8 นะครับ ก็จะได้ดับ 8 สูตรที่ 4 นะครับ ดับ 8 รางวัลเลขท้าย 2 ตัว งวดวันที่ 1 มีนาคม 2564 นะครับ เราก็จะมาสรุปกันเลยนะครับ สำหรับสูตรดับล่าง 4 สูตรงวดวันที่ 1 มีนาคมนะครับ 2564 นะครับ สูตรที่ 4 คำนวณได้ ดับ 8 นะครับ สูตรที่ 3 คำนวณได้ดับ 6 สูตรที่ 2 นะครับ คำนวณได้ดับ 6 เช่นกันนะครับ
ก็ไปก็หนู เหมือนกัน
และสูตรที่ 1 นะครับคำนวณได้ดับ 0 นะครับ
เอาเลย
ก็สรุป ได้ดับ 068 นะครับ 068 ดับรางวัลเลขท้าย 2 ตัวงวดวันที่ 1 มีนาคม 2564 นะครับ การคำนวณสูตรเลขดับนะครับก็เป็นเพียงแนวทางเป็นสื่อกลาง ก็นำไปใช้โดยใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง MATHS TERRY ด้วยครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ